อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมองอารมณ์นักเลงอารมณ์สยองอารมณ์จองของอยากเอาของจริงเว้ย
ยึดสุวรรณภูมิเสียหาย 290,000 ล้านปรับ500ยึดทำเนียบปรับ500เดี๋ยวจะเอาบ้าง
กูไม่ใช่นักเลงแต่กูไม่เกรงใจใครกูไม่ใหญ่แต่กูลูกใครให้รู้บ้างไม่เคยกลัวตีแต่ชอบมาตีเป็นข้ออ้างชอบตัวชอบอ้างแล้วใครจะทำไมผมหน้าหาเรื่องแต่เจอตีเลยครับพี่ทำได้อย่างเงี้ยมันกวนตีไปหน่อยไหมกูคนสุภาพไม่เคยที่รังแกใครมีปัญหาอะไรจะข้องใจก็บอกกู
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีหน้าตาผมขาวตาเขียวปากห้อยคางเหลือง
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมองอารมณ์นักเลงอารมณ์สยองอารมณ์จองของอยากเอาของจริงเว้ย
มันเอาปลาเน่ามาทำปลากระป๋องเหมือนกับรัฐบาลชุดนี้มันเน่ามาก่อนที่จะเป็นรัฐบาล
ผมอยากจะเดินไปนะครับพี่น้องแล้วได้ข่าวว่าเขาปิดไฟบนถนนราชดำเนินผมอยากเดินไปมืดๆเพื่อจะได้เผลอตีนไปสะดุดปากใครเขาเข้าบ้าง
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่า
ผู้ชนะเป็นเจ้าผู้แพ้เป็นโจรเขาว่าอย่างนั้น แต่สำหรับคนเสื้อแดงวันนี้ชนะก็โจรแพ้ก็โจรเสมอก็โจรไม่แข่งก็โจรไม่ทำอะไรก็โจร แล้วคุณจะให้ผมอยู่ตรงไหนในประเทศนี้
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่า
คุณมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยสารพัดอำนาจในบ้านเมืองนี้ เบี้ยวกติกามาช่วยคุณ
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมองอารมณ์นักเลงอารมณ์สยองอารมณ์จองของอยากเอาของจริงเว้ยอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่า
ผมอยากเดินไป มืดๆเพื่อจะได้เผลอตีนไป
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอยากมีเรื่องให้คิดกับดิฉันกุลพิพิธวงศ์แสงจันทร์ พบกันเป็นประจำทุกเสาร์และอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิการายการที่เชื่อมั่นในพลังของความจริง ว่าจะเป็นพลังปกป้องประชาธิปไตยของเรานะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็คงยังเกาะติดกับประเด็นเรื่องจำนำข้าวหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้พูดคุยกันนะคะ แต่ว่ารอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีกระแสเรื่องข้าวยังไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็ต้องมาชวนคิดกับท่านผู้ชมในประเด็นนี้เช่นเคยค่ะงั้นต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องจำนำข้าวนะก็ยังถือว่าเป็นประเด็นต่อเนื่องที่ยังถกเถียงกันมาต่อคือตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่เกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือสังคมแล้วแต่มันเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะหลังจากอยู่ดีๆเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วตัวเลข 260,000 กว่าล้านปูดขึ้นมาก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะรัฐบาลล้มเหลวหรือเปล่าบางคนนี่ถึงจะคิดเป็นข้ออ้างล้มรัฐบาลเลยนะกับการขาดทุนโครงการจำนำข้าวนะคะทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เห็นมีการเคลื่อนไหวมีการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำหนดราคารับจำนำใหม่หรือว่าจำกัดจำนวนจำนำข้าวก่อนอื่นต้องให้คุณณัฐวุฒิช่วยสรุปภาพรวมคร่าวๆที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าสถานการณ์การประชุมครม.กันไปถึงไหนแล้วอะค่ะ
เอาเป็นว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับความชัดเจน
ค่ะ
เรื่องตัวเลข ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องยืนยันกันอีกอะมันไม่ใช่เรื่องขาดทุน เพราะว่าถ้าจะพูดกันว่าขาดทุนเนี่ยมันต้องเป็นโครงการหรือนโยบายที่รัฐบาลประสงค์กำไรตั้งแต่ต้น
ค่ะ
แต่นี่ไม่ใช่ มันเป็นโครงการที่รัฐบาลตั้งใจอยู่แล้วว่าจะควักเงินงบประมาณเนี่ย ใส่ไปให้กับบัญชีของชาวนาให้ชาวนาได้ลืมตาอ้าปากชีวิตงอกเงยขึ้นเพียงแต่ว่าณวันที่ตัดสินใจดำเนินโครงการเนี่ยมันยังไม่มีใครมองออกนะครับว่าตัวเลขที่จะ
ค่ะ
ใช้สำหรับอุดหนุนชาวนาต่อหนึ่งรอบปีหรือสองฤดูการผลิตนาปีนาปรังเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นเท่าไหร่ ก็ทำไปแล้วลงมือไปแล้วชาวนาเขาเอาข้าวเข้ามาแล้วคุณภาพข้าวขนาดไหนความชื้นขนาดไหนมันเกี่ยวกับตัวเลขเม็ดเงินทั้งหมด ก็จะต้องมีการปิดบัญชี
ค่ะ
แล้วการปิดบัญชีที่ว่า จริงๆมันก็เกิดขึ้นกับหลายๆโครงการจำนำพืชผลเกษตรที่ผ่านมานะฮะ ตั้งแต่กุ้งขาวมันสำปะหลังข้าวโพดอะไรก็ตาม แต่ที่มันไม่เคยเป็นประเด็นปัญหาเนี่ยเพราะว่าเขาทำกันในรูปแบบของอนุกรรมการ ที่ทำเสร็จแล้วเขารายงานไปยังคณะกรรมการชุดใหญ่ที่รับผิดชอบ
ค่ะ
แล้วก็ตกลงตัวเลขยอมรับตรงกันเป็นทางการเข้าสู่ระบบข้อมูลของรัฐ ที่สามารถจะเปิดเผยกับใครก็ได้หากสนใจ เป็นแบบนี้ แต่เรื่องโครงการรับจำนำข้าวนี่มันอื้ออึงขึ้นมาเพราะอยู่ๆคุณกรณ์จาติกวานิชและพลพรรคประชาธิปัตย์
อืม
เอาตัวเลข 260,000 ล้านมาโพสต์ข้อความเฟซบุ๊กมาแถลงข่าวมาให้สัมภาษณ์ กันไปใหญ่โตว่ารัฐบาลนี้ดำเนินโครงการรับจำนำข้าวโดยใช้งบประมาณหายไปเนี่ย
อืม
ปีละ 260,000 ล้านบาท
ค่ะ
ผมยืนยันว่าแรกทีเดียวประชาธิปัตย์บอกว่าปีละ 260,000 ล้านบาท ทีนี้ พอมาถึง ขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลรวบรวมเอกสาร ซึ่งก็ต้องยืนยันกันอีกทีครับว่าในวันที่ผมไปนั่งแถลงข่าวร่วมกับท่านรัฐมนตรีบุญทรงท่านรัฐมนตรีธนุศักดิ์ตัวเลขพวกนั้นเนี่ยมันยังไม่ปรากฏเลย และผมก็มีเวลาประมาณสัก20 นาที
ค่ะ
ในการถือแฟ้มอันใหญ่ๆอันหนึ่งซึ่งประกอบด้วยข้อมูลหรือตัวเลขอะไรเยอะแยะอยู่ในนั้น แต่เอาละครับเรื่องราวมันผ่านมาแล้วมองไปข้างหน้าดีกว่า ว่า พอเรามาไล่เรียงตัวเลขจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนเอาอนุกรรมการปิดบัญชีซึ่งมีรองปลัดกระทรวงการคลังคุณสุภาปิยะจิตติ ท่านก็เป็นข้าราชการเป็นคนมีหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนแง่คิดจุดยืนทางการเมืองท่านเป็นอย่างไรเนี่ย เราจะไม่พูดถึงกัน ท่านก็มานั่งร่วมอยู่ในประชุมที่ประชุมชุดของรัฐมนตรีวราเทพด้วย
ค่ะ
เห็นตัวเลขกันหมดแล้วยอมรับตรงกันว่าใน1 ปี 2 รอบการผลิตเนี่ย เป็นเม็ดเงินที่รัฐอุดหนุนชาวนาไป 136,000 ล้านบาทเท่านั้น
อืม ค่ะ
นี่คือเรื่องหนึ่งที่น่าจะจบ
อืม
แล้วประชาธิปัตย์เนี่ยเดิมบอกว่าปีหนึ่ง 260,000 พอที่ประชุมต่างๆเขามีเวลาไล่เรียงเอกสารไล่เรียงตัวเลข บอกว่าปีหนึ่ง 136,000
ค่ะ
ประชาธิปัตย์ก็เลยไม่มีคำว่าปีหนึ่งแล้ว บอกว่าเอานะยังไงยังไงก็ 260,000 พอเขายืนยันว่าไม่ใช่เพราะไปบวกอีกหนึ่งรอบ
อืมอืม
ของโครงการเนี่ย
ค่ะ
หมายถึงเกินปีแล้วนะ ถ้าจะนับก็คือคงปีครึ่งอ่ะเพราะว่าปีหนึ่งหมายถึง2รอบการผลิตไง
ค่ะ
พอไปบวกอีกหนึ่งรอบเนี่ย ก็ยังมีแค่ 220,000 ประชาธิปัตย์ที่เคยบอกว่า 260,000 1 ปี เอานะ 260,000 พอเห็นตัวเลขปั๊บเอานะมันต้อง 200,000 กว่า นี่คือเป็นแบบนี้
อืม
ไปไล่เรียงข่าวเก่าดูเถอะครับก็จะเห็นชัดแล้วจะเข้าใจถึงส่วนลึกของนิสัยถาวร ของพรรคการเมืองพรรคนี้เลย นะ ก็ตัวเลขในรอบปีที่2ของโครงการเนี่ย ยังสรุปจบไม่ได้
ค่ะ
ด้วยผล 2-3 เรื่องหนึ่งอคสกับอตกที่เขาดูแลข้าวเนี่ยเขาบอกว่ามันยังมีข้าวสารที่รอส่งเข้าโกดังอีกประมาณ2,500,000 ตันเป็นอย่างน้อย อนุกรรมการปิดบัญชีก็บอกว่าไหนละอยู่ไหนข้าวสารเนี่ยต้องการให้เห็น ไม่รับตัวเลขนี้
อืม
ก็เลยยังปิดยอดบัญชีหรือประมาณการตัวเลขออกมาไม่ได้ ก็พักเอาไว้ก่อน
ค่ะ
ทีนี้ผมย้อนกลับมาตัวเลข 136,000 ล้านเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ตัวเลขตายตัวอีกนะฮะ
อืม
เพราะ ยังมีข้าวคงเหลืออยู่ในสต็อกในโกดังของรัฐจากโครงการในปีแรกไม่ได้ถูกระบายจำหน่ายออกไป จึงยังถือว่ายังมีต้นทุนถืออยู่ในมือ
อืม
จำหน่ายระบายออกไปได้เท่าไหร่ ก็จะมาใส่ในบัญชีของการดำเนินการ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ตัวเลขสุดท้ายสรุปจริงๆในแต่ละรอบปีเนี่ย มันจะลงตัวนิ่งก็ต่อเมื่อขายข้าวหมดแล้ว นี่ต้องเข้าใจสถานะของตัวเลข 136,000 นี้นะครับแล้วก็ตัวเลขอื่นๆที่จะเกิดขึ้นต่อไปข้างหน้า
ค่ะ อืม
พรรคประชาธิปัตย์ พอเห็นว่าเรื่องตัวเลขจะใช้คำว่ากำไรขาดทุนอุดหนุนชดเชยก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
เริ่มเล่นงานไม่ได้ผลแล้วเนี่ยนะ
อ่าอ่าใช่
เอาก็ไปทางอื่นแล้วทีนี้ก็มีการปล่อยข่าวข้าวเน่าที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเอาผู้ว่าก็ลงไปตรวจไม่ใช่ผู้ว่าอย่างเดียวนะครับสวอนุกรรมาธิการเกษตรของสว
อืม
ท่านวิชาญสิริชัยเอกวัฒน์พลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีพร้อมสื่อมวลชนไปตรวจก็ไม่พบว่าเน่า
อืม
เอาก็ปล่อยข่าวอีก ข้าวรมแก๊สรมยา
อืม
ทำให้สารพิษตกค้าง ขนาดหนูเข้าไปอยู่ข้างในยังแห้งตายเลย
ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆถ้าคนเนี่ย ตั้งสติคิดสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันต้องนึกก่อนเลยว่า โกดังเนี่ยมันอยู่เฉพาะที่มันนะครับ แล้วคนถือกุญแจโกดังเนี่ยมี3คน
อืม
ต้องให้ไอ้3คนนั้นเนี่ยถือกุญแจมาพร้อมกันไขถึงเข้าไปได้
ค่ะ
ถามว่าไอ้คนปล่อยข่าวเนี่ยมันแอบเข้าไปได้ยังไงถึงมาชี้ว่าหนูเข้าไปตายอยู่ในนั้นแมวเข้าไปตายอยู่ในนั้น เป็นไปไม่ได้ ก็ขนาดคุณเรืองศักดิ์มหาวินิจฉัยมนตรี ผู้ว่า ราชการจังหวัดฉะเชิงเทราจะไปตรวจ ปรากฏว่า1 ใน 3คนถือกุญแจไม่อยู่ ผู้ว่าต้องให้งัดกุญแจครับไม่งั้นเข้าไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าที่ผู้ว่าสั่งงัดได้เพราะว่ามันต่อหน้าสื่อมวลชนไง
อืม
ก็เป็นหลักฐานชัดเจนว่าเป็นการงัดเพื่อตรวจสอบไม่ได้งัดเพื่อโจรกรรม
ค่ะ
ข่าวลือข่าวลวงพวกนี้ครับเอามาร่อนตะแกรงดีๆเนี่ย จะเห็นว่าเท็จเนี่ย มากกว่าจริงแล้วไอ้ที่จริงเนี่ยก็เจือเท็จจนกลายเป็นบิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงตั้งต้น
ค่ะ
นี่คือวิธีการของพรรคประชาธิปัตย์
แต่ว่าความตลกคือว่าเนี่ยดิฉันก็ได้รับข้อความทางไลน์นะส่งมาเรื่องข้าวเน่าหนูตายที่บรรจุขายในห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยวิพากษ์วิจารณ์แตกตื่นกันใหญ่เลยคือบางทีก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสังคมนี้ถึงเชื่อในสิ่งที่ไม่มีที่มาที่ไปได้ขนาดเนี้ยคืออคติมันมากจริงๆอะในปัจจุบันเนี้ยค่ะ
คือความขัดแย้งทางการเมือง 6-7 ปีในประเทศไทยเนี่ย
อืม
มันรุนแรงและเชี่ยวกราก
ค่ะ
เสียจนสามารถจะ โค่นล้มข้อเท็จจริงใดๆไปได้ทั้งหมด
อืม
ในคนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ด้วยนะ
อืม
คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยอยู่กับโลกแบบนี้
อืม
อะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าถ้าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งทำเนี่ยมันจะต้องไม่ดีมันจะต้องผิดมันจะต้องรับลมคมในมันจะต้องเป็นเรื่องทุจริต
ใช่ใช่
แล้วไม่สนใจเหตุผล ไม่สนใจข้อเท็จจริง คือถ้าคิดสักนิดเดียวอะ ว่าไอ้ตัวที่ปล่อยข่าวไอ้ตัวที่พูดมายืนยันสิ
อืม
ว่าท่านหนูแห้งตายอยู่ในโกดังอะคุณเห็นยังไง เข้าไปดู